ตอนนี้กระแสการ ปลูก ดอกดาวโรยนี่นะจ๊ะ เพื่อนำไปโปรยในวันธุดงค์เส้นทางมหาปุญญาจารย์เนี่ย เรื่องลือไปถึงภพ ในเทวโลก โอ้ผมมะเทวาบอกไปถึง ลุกขเทวา ถึงอากาศเทวา สวรรค์ยันจตุนาคยักษ์คนทันกรุฑอะไรต่างๆเหล่านั้นนะจ๊ะ ระเบิดลือไกลถึงดาวดึง ยามาดุสิตานิมมานรดีพระนิมิตวัสวดี โอ้โน่นถึงพรหมโลกนู่น เอาไปกันใหญ่เลยนี่นะจ๊ะ เพราะสิ่งนี้ไม่เคยเกิดขึ้นนี่กำลังจะเกิดขึ้น ด้วยจิตอันเป็นกุศลของผู้มีบุญ ที่ลงมือปลูกด้วยมือของตัวเองด้วยหัวใจเลยนี่นะจ๊ะ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนี่อยากได้บุญนี้ก็ลงมือปลูกเอง เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อเป็นกายละเอียดเทวดาทั้งหลายหมดโอกาสแล้วที่จะทำ ก็ได้แต่ชื่นชมอนุโมทนาสาธุการ และก็บอกกันต่อๆกันไปเพราะฉะนั้นใครที่ลงมือปลูกอย่างนี้จะอยู่ในสายตาสวรรค์ทีเดียว นี่นะจ๊ะ ตลอดเลยเหมือนลิฟต์เอาดวงตาของ เทพบุตรเทพธิดาเนี่ยมามองดู ที่ตัวเราผู้ได้ลงมือปลูก ลงมือโปรยอะไรอย่าง นี้นะจ๊ะ นี่สำคัญมากเลย ในเทวโลกมีของสวยๆงามๆเยอะ แต่ว่าชาวสวรรค์ปรากฏว่า ไม่ได้หันไปดูนั้นแต่ดู ใครจะลงมือปลูก ใครจะลงมือโปรยนี่นะสำคัญเนาะเพราะฉะนั้นใครลงมือปลูกลงมือโปรยก็ให้ปลื้มไว้นะจ๊ะปลื้มไว้ให้ดีแต่ต้องระวังกระรอกนะจ๊ะเนี่ย แหมมันนึกว่าปลูกให้มันเนาะ มันอร่อยมันกิน เห็น อะไรล่ะ ลูกๆปฏิกามไล่ฟังบอกโอ้โห เอาไปปลูกไว้มันลงมากินหมดเลย บอกจับให้ได้นะ เดี๋ยวครูไม่อยากจะมาเลี่ยมฟันทอง พวกนี้นี่ หน่อยเนี่ย